อ่ะเออ เดี๋ยว ทำตามเลยแล้วกันนะ เข้า TeamSpeak TeamSpeak แล้วก็ ไปที่ server list พิมพ์ thank you thank you เออ เขียนตรงนี้ Thailand แล้วกด reload ก็มีไอ้นี่ขึ้นมา นำคลิกเข้าไป โอ๊ยช่างแม่ง ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วทีม Enjoy ก็จะอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ นำคลิกเข้าไปพิมพ์1 2 3 4 Hey guys ฮัลโหล ไอ เออ แค่นี้แหละ